ท่านผู้ชมของผมนะดูครับ จั่นผมลั่นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันครับผมนะครับ โบนี้โบนี้ เอ้าลั่นครับผมลั่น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 เฉย ลั่นจะมีตัวหรือเปล่านะตากล้องเดี๋ยวไปนู้นก็ได้ไปนู้นก็ได้เดี๋ยว
ไปได้อยู่นะ
เออได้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 ออมนู้นออมนู้น ออมนู้นโอเค ผมลองดูนะครับผมว่านี่นะผมเมื่อวานนี้ผมมาขุดกลางคืนเลยนะครับผมนี่ครับโอ้ นี่ครับเดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมและสวัสดีผู้ที่รับชมนะฮะ วันนี้ผมพามาดูจั่นผมผมทำไว้สองหลังครับผมแล้วแล้วพอผมทำไว้ปุ๊บแล้วผมก็เอามาดักเลยฮะแล้วผมอยากรู้ว่าผมว่าจั่นมันทำงานไหมเอ่ยผมก็พามาดูด้วยกันนะฮะสองหลังผมเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันฮะ อุ้ยโอ้โห โอ้ มาฮะ ดู หมาผม ไอ้โม ท่านผู้ชมของผมนะดูครับ จั่นผมลั่นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันครับผมนะครับ โบนี้โบนี้ เอ้าลั่นครับผมลั่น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 เฉย ลั่นจะมีตัวหรือเปล่านะตากล้องเดี๋ยวไปนู้นก็ได้ไปนู้นก็ได้เดี๋ยว
ไปได้อยู่นะ
เออได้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 ออมนู้นออมนู้น ออมนู้นโอเค ผมลองดูนะครับผมว่านี่นะผมเมื่อวานนี้ผมมาขุดกลางคืนเลยนะครับผมนี่ครับโอ้ นี่ครับเดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยแล้วผมก็ทำซังไว้นะผมนี่ฮะผมขุดผมผมขุดเป็นคลองเข้ามานะฮะนี่ฮะ ผมก็ยังไม่ได้ว่าผมก็ยังไม่ได้ทำวิธีการดักอะไรให้ดูเลยนะอู้หนาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม้ ไม้ขัดของผมมันไปไหนอะ ไม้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 เดี๋ยวหาไม้ไม่เจอนี่ยุ่งเลยเนี่ย ไม้สลักครับผม ไปไหนเนี่ย
มันเป็นยังไงอะ
ฮะเป็นไม้ขัด เป็นไม้ขัดเป็นไม้สลัก โอ้ทางไหนเนี่ย ไม้ผมผมไม่ได้ผูกไว้ด้วยฮะ อืม อยู่แถวนี้หรือเปล่า มันก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แล้วนี่ คงไม่น่าจะมีคนมาเล่นเอาหน้า คือตวัดขึ้นมานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหายากครับผมเดี๋ยวพอเวลาที่ดึงขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันจะหายากฮะเดี๋ยวผมลองหา อ๋อนี่นี่นี่ครับผมนี่ครับผมกระเด็นมานี่กระเด็นมานี่อ่าโอเคเจอแล้วนะฮะอันนี้เดี๋ยวไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันนะ จะเป็นยังไงนะครับผม ดิ้นไม่เอ่ยเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันฮะ
รู้สึกถึงความว่างเปล่า
อันนี้ก็ เออแล้วมันล่าว่าง
รู้สึกเหมือนความว่าง
ไม่ว่างครับผมนู่นนะปลาดุกปลาดุก <laughs> อ่าปลาดุกปลาดุกเห็นไหมเอ่ย
ป ดูปดูปดูเห็น
เปิดแฟลชได้ไหมเปิดแฟลชได้ไหมเออ
เปิดแฟลชมันต้องถ่ายรูป
เออ เห็นไหมอ๋อ เดี๋ยวอันนี้ได้ไหมเนี่ยเนี่ย นี่ไงเออเห็นไหมครับปลาดุกปลาดุกครับผมเอา
เออ
<laughs> วันแรกเอาเฉยเฉย โอ้ <laughs> เดี๋ยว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 ผมเอาไปนู้นเนี่ย โอ้วันแรก ปลาดุกเฉยเอ้า ผมก็ไปเอาผมก็ไม่ได้เอานี่มาด้วยนะครับผมเอาเดี๋ยว รอดูนะฮะ โอ้โห นี่ผมก็เอาที่นี่ใส่ด้วย เอายางใส่ไปด้วยนะ มาครับมาครับมาครับ เอามีแต้มเฉย มันจะมันจะจับได้เนี่ย นี่ครับผมโอ้ปลาดุกปลาดุกเฉยเลย
เอาเอาไปกลัว
เอา มีแต้มมีแต้มมีแต้มเฉยมีแต้มเฉย สวยงามอยู่อย่างงี้ เอา เนี่ยกระโดดโดยกระโดดชนซะจนนี่ฮะเละเลยครับผมเนี่ย อ่ะ ตรงนี้ก็ลอกมันเยอะเลยครับผมผมกลัวว่ามันจะไปกระโดดชนสลักผมนะฮะ เอ้าไม่ชนไม่ชน มีปลามีปลาผม อืมน้ำน้ำก็ยังขึ้นอยู่กันนะ เนี่ยผมผมก็ทำเงี้ยแหละแล้วผมก็ทำไม่นี่เลยฮะทำเสร็จเมื่อวานนี้ผมก็เอาเลยนะผมเนี่ย เอามาลงตั้งแต่เมื่อคืนเลยฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเอาไปลง นี่นะ เดี๋ยวดูวิธีดักผมนะฮะเมื่อวานนี้ผมผมก็มานี่แหละอย่างนี้แหละ เนี่ยเมื่อวานนี้ มันก็จะเป็นพื้นที่อย่างเงี้ยฮะถ้าผมก็มองดูว่าพื้นที่ยังไงมันมันเอ่อจริงๆแล้วด้านในก็ได้นะฮะแต่ตรงนี้ผมว่าตรงนี้มันลึกๆหน่อยแล้วผมก็มาขุดช่องนี้นะผมนี่ฮะ เอาเสียมมาขุดผมให้มันเป็นช่องเป็นทางเข้ามา พอพอพอทำเป็นทางเข้ามาปุ๊บแล้วเราก็เอาจั่นของเรานะดักเลยครับผม นี่ครับผม <coughs> มันเป็นช่องนะก็กด นี่ครับผม ทีนี้ก็ <coughs> จริงแล้วจั่นนะไม้อันเนี้ย มันถ้าลองนี่มันกระเด็นหายครับผมเนี่ย นี่ฮะก็ดักงี้นะนี่ฮะ อันนี้ก็ ดึงอันนี้ขึ้นนี่ครับผม ข้างในนี่ของผมมีเชือกอยู่สามเส้นนะครับผมเนี่ย นี่ครับผม เนี่ยเชือกอยู่สามเส้นนะข้างใน วางเรียงเลยครับผมนี่อย่างนี้เลยครับผม ถ้าปลาเข้าถ้าปลาเขาเข้ามาปุ๊บเขาก็มาชน มาชนเชือกมันก็จะลั่นมันก็จะวิ่งลงเลยนะครับผมนี่ฮะอย่างนี้ผม อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกอีกหนึ่งหลังนะ แล้วเดี๋ยววันไหนผมมีเวลาแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายถ่ายวิธีลงให้แล้วก็วิธีหาหมายให้อีกทีนะอันนี้ผมมาลองครับผม <laughs> ว่ามันจะได้ผลไหมได้ผลครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูอีกหลังหนึ่ง อ่ะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันอีกหลังฮะอยู่ตรงนี้ครับผม เรามาลุ้นด้วยกันนะ ถ้ามีถ้ามีไม่เอ่ยเฮ้ยลั่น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 เหมือนกันลั่นเหมือนกัน มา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 ตากล้องมา มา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  มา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 เอาถุงมาด้วยถุงมาด้วยถุงมาด้วยถุงมาถุงมา อ๋อรองเท้าด้วยรองเท้าด้วยน้ำ น้ำน้ำน้ำโอ้ผมก็ว่าขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยนู่นครับผมนู่นครับผมนู่นครับผมเอา จั่นลั่นนะครับผม โอ้ไปนี่มานี่นี่ผมตัดไว้อย่างดีเลยผมผมตัดโอ้โหแล้วรอบนะ เข้ามา ผมตัดไว้อย่างดีเลย โอ้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยวเราลองดูด้วยกันนะฮะ มันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวนี่สลักสลักปิวมานี่นะฮะ สลักปิวมานี่ โอ้ เดี๋ยวนี้นะฮะ นี่ครับผมหมายที่ว่าน้ำมันเข้ามานะฮะตรงนี้น้ำน้ำตื้นนะครับผมเนี่ยแล้วผมก็มาขุดอย่างนี้เหมือนกันนะฮะนี่ฮะนี่ฮะผมก็มาขุดไว้นะฮะ นี่ครับผม ผมก็มาขุดอย่างนี้นะ
เปิดเลยเปิดเลย
อืมเดี๋ยวลุ้นด้วยกันฮะเป็นยังไง
ข้างล่างด้วยหน่อย
ดิ้นไหม มีอะไรดิ้นไหม
รู้สึกอยู่เขาว่างเปล่า
อืมทำไมมันใหญ่เงียบจัง เดี๋ยวลองดูนะฮะตากล้องลองดูดูเป็นไงเป็นไงมีไหม มีไหม
โอ้มีมีมีปลาดุกปลาดุกปลาดุก
มีนะ ฮะ ปลาช่อนปลาช่อน
เอาช่อนเหรอ เออช่อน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 
ปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อนตัวไม่โต โอ้
ปลาดุกอีกแล้ว
โอ้ ปลาช่อนตัวอันนี้ปลาช่อนป๊อกครับผม มันจะได้กินไหมเนี่ยตากล้อง เดี๋ยวอันนี้ผมมายางนี่ไว้นะ รัดไว้ด้วยให้มันให้มันนี่ง่ายๆนะครับผม เอา มายังมายัง
ยังยังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ามา น้อยจัดน้อยจัด
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวล่วง
นี่ กลัว ดิ้นมาปล่อยมันดิ้นมาเอาเดี๋ยว เอาจั่น จันจั่นสองลูกทำงานสองลูกเลยครับผมโอ้ โอ้อย่างนี้คุ้มค่าเหนื่อยครับผมอย่างนี้ คุ้มค่าเหนื่อยเลยครับอย่างนี้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้นี่ฮะผมเอาไม้เก่าๆนะผมเนี่ยไม้ผุๆพังๆนะฮะมาทำครับผมเนี่ย เนี่ย เอา
เฮ้ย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 
แน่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  เอาใส่ไปก่อนเอา ก็วันนี้ก็นี่ครับผมอ้าวสวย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  เอาเดี๋ยวผมดักให้ให้ดูไปแล้วฮะอันนั้นเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมขอดักเองฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะช้านะผม อ่าอันนี้วันนี้ก็มีปลาดุกหนึ่งตัวแล้วก็ปลาช่อนหนึ่งตัวครับผม พอได้ต้มน้ำปลาร้าแล้วก็ตำแจ่วครับผมอ่าฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่องทูบช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะผมและสวัสดีผู้ที่รับชมนะ วันนี้ผมพามาใส่จั่นนะผมผมก็จะมาสอนวิธีลงนะ ก็อันนี้จั่นผมทำเองนะครับผมก็เอาไม้ไม้แบบผุๆพังๆนะฮะมาทำเพื่อผมเนี่ย ไม้ที่ว่ามันใช้ไม่ได้แล้วไม้มันแตกแล้วอะไรแล้วเราเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับผมฮะนี่ฮะ ก็จั่นอันนี้ผมเป็นคนทำเองทั้งหมดเลยนะนี่ฮะด้านในด้านในก็เป็นเชือกนะผมนะฮะฮะเป็นเชือกสามเส้นนะฮะเวลาที่ปลาเขาเข้ามาชนปุ๊บเขาก็จะมาดึงสลัก สลักจั่นนะฮะผม แล้วฝาเขาก็จะอยู่ในรูปแบบนี้นะครับผมเนี่ย พอปลา พอปลาอันนี้ฮะเดี๋ยววิธีการขึ้นจั่นนะครับผมเนี่ยนี่ฮะอ่านี่ครับ เราเสียบไปนะแล้วขึ้นจั่นนี้ครับผมอ่าแล้วพออย่างนี้ปุ๊บเราก็เอาสลักตัวนี้ขึ้นมาตัวนี้นะฮะ อ่าตัวนี้ผมใส่ผิดด้านนะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้ กับตรงนี้อ่านี่ครับผม แล้วก็เอาสลักตัวนี้ขึ้นมาดันไว้อย่างนี้ครับผมนี่ฮะอ่า เวลาที่ปลาเขาเข้าไปนะครับผมแล้วเขาไปโดนสายเชือกข้างในเมื่อกี้ฮะสามเซนนะครับผม เขาก็จะตกครับผมเนี่ยดูนะปุ๊บก็จะตกปุ๊บแล้วมาไปอย่างนี้เลยนะครับผมอ่านี่นะครับก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านครับผมก็เป็นจั่นโบราณผมผมก็เอามา ลองดักดูครับผมเพราะว่าผมก็ไม่เคย ใช้งานครับแต่ที่ผมเอาไปลองดักก็คือว่ามันเข้าครับผม <laughs> นี่ผมวิธีการเลือกเลือกหมายนะก็ผมจะเลือกหมายที่ว่าเป็นหมายน้ำขึ้นนะครับผมหมายน้ำขึ้นก็น้ำก็จะต้องอยู่สักประมาณสักหัวเข่า แล้วก็เป็นหมายที่ว่ามีต้นไม้มีป่าหญ้ามีอะไรนะฮะเนี่ย ปลา ปลาช่อนหรือว่าปลาอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าเขาเข้ามาเขาก็จะมาหา เขาจะมาหาที่วางไข่หรือว่ามาหากินมาหาอะไรพวกนี้ฮะ เขาก็จะล่อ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 มาครับเราก็หาวิธีดักดักไว้ฮะก็คือว่าบางทีก็เข้าเป็นสองตัวเลยฮะไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนปลาดุกหรือปลาอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามานะฮะถ้าเรามาโดนคือลั่นหมดครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะลองเอาตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ตากล้องอยู่ทางนี้นะเดี๋ยวผมไปลองดูฮะผมจะเอาเป็นตรงต้นไม้นี่ครับผมนะฮะเป็นต้นไม้เลยนะฮะตรงนี้ดูนะฮะโอ้โหดูปลาครับผม ผมก็อยากเอาตรงนู้นนะฮะตรงนู้นแต่ตรงนู้นมันต้องมีวิมันต้องมีเวลาทำฮะแต่ผมจะมาเอาตรงนี้ดีกว่าผมมองหมายแล้วตรงนี้ผมว่ามันน่าจะ work กว่าครับผม เออปลาค่อนข้างเยอะนะฮะ ปลาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมลงก่อนฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมืดครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นๆด้วยกันนะเดี๋ยวเรามาลองดูดูด้วยกันนะวิธีการทำนะผม ก็ ก็ถ้าใครมีวิธีที่ดีก็แชร์แชร์กันได้ครับผม แบ่งๆกันครับความรู้ครับผม นี่ผมน้ำก็อยู่ประมาณหัวเข่าฮะนี่ฮะ อ่าประมาณประมาณนี้แหละผมก็จะดักอยู่เนี้ยต้นไม้ครับผมเนี่ย ปลานะฮะเขาก็จะเลาะมาหาตามต้นไม้เลาะตามช่องตามอะไรฮะเดี๋ยวผมจะทำเป็นทางเป็นช่องเลยนะครับผมให้เขานะฮะแล้วผมก็จะดักแปะไว้กับต้นไม้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมขอดักก่อนนะเดี๋ยวผมลองดูนะ จะดักได้ไหมครับโอ้โหกิ่ง เดี๋ยวอันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็เสร็จเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮะ ก็คือการเลือกหมายแล้วก็การดักนะครับผม อันนี้ผมค่อนข้างรีบครับผม มันก็จะมืดด้วยครับตะวันจะตกดินแล้วครับผม อ่ะ โอเคผม เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันก็คือนู่นเลย ตอนยามเลยนะครับผม อ่ะ โอเคครับผม